วันนี้จะให้ดู สังคตธาตุกับอสังขตธาตุ พระอานนท์ถามพระศาสดาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็ปริยายอื่น ที่ควรเรียกว่าภิกขุผู้ฉลาดในธาตุจะพึงมีอีกไหม ดูก่อนอานนท์ มี ธาตุนี้มีสองอย่างคือสังคตธาตุอสังคตธาตุ ดูก่อนอานนท์เหล่านี้แลธาตุสองอย่าง แม้ด้วยเหตุที่ภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่จึงควรเรียกได้ว่าภิกขุผู้ฉลาดในธาตุ ความเป็นผู้ฉลาดในธาตุเนี่ยพระศาสดาตรัส ค่อนข้างเยอะ คืออยู่ในพระสูตรที่ บอกว่าอานนท์เพราะเหตุ นะเพราะภิกขุเป็นผู้ฉลาดในธาตุฉลาดในอายตนะฉลาดในปฏิจจสมุปบาท ฉลาดในฐานะและอาฐานะ ดูก่อนอานนท์ด้วยเหตุเท่านี้แลจึงควรเรียกได้ว่าภิกขุเป็นบัณฑิตมีปัญญาพิจารณา หรือผู้ที่เป็นเกพลี ฉลาดในธาตุฉลาดในอายตนะปฏิจจสมุปบาท พระอานนท์ก็ถามว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ก็จะควร เรียกว่าภิกขุผู้ฉลาดในธาตุด้วยเหตุเท่าไร พระองค์ก็บอกว่าอานนท์ธาตุนี้มี18อย่างได้แก่ ก็ไล่ธาตุ18เหล่านี้แลธาตุ18ด้วยเหตุที่ภิกขุรู้อยู่เห็นอยู่จึงควรเรียกได้ว่าภิกขุผู้ฉลาดในธาตุ อานนท์ก็ถามต่อว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญก็ปริยายแม้อื่นที่ควรเรียกว่า ภิกขุผู้ฉลาดในธาตุจะพึงมีไหม ในแง่มุมอื่นมีอีกไหม พระองค์ก็บอก อานนท์มี ธาตุนี้มี6อย่างได้แก่ ธาตุคือดินธาตุคือน้ำธาตุคือไฟธาตุคือลมธาตุคืออากาศ ธาตุคือวิญญาณ อานนท์ธาตุเหล่านี้แลธาตุ6อย่าง